สรุปดราม่า Miss Planet International 2024 เวทีประกวด Miss Planet International 2024 ซึ่งจัดขึ้นในกัมพูชากลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักจนถูกมองว่าเป็นเวทีที่ชวนปวดหัวที่สุดแห่งปี แม้ว่าจะมีตัวแทนจากไทยอย่างดินสอศรีพนิดา ซึ่งคว้าตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับ2แต่ดราม่าที่เกิดขึ้นกลับกลบความสำเร็จของผู้เข้าประกวด ที่มาของดราม่าและปัญหาหลัก เวทีนี้ก่อตั้งในปี 2019 โดยในอดีตเคยเผชิญปัญหาหนักตั้งแต่ยกเลิกการประกวดในปี 2020 และ 2021 จนถึงข้อกล่าวหาเรื่องการบิดเบือนวัฒนธรรมปีนี้ก็เช่นกัน โดยเฉพาะกรณีการให้นางงามสวมชุดไทย ถ่ายภาพที่นครวัดแต่กลับอ้างว่าเป็นชุดประจำชาติของกัมพูชาทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ถึงความเหมาะสม นอกจากนี้ยังมีข้อสงสัยว่าตัวแทนจากบางประเทศเป็นเพียงนักท่องเที่ยวที่ถูกว่าจ้างมา โดยหลายประเทศไม่ทราบด้วยซ้ำว่ามีตัวแทนของตนร่วมประกวดหรือไม่ ดราม่าภายในผู้เข้าประกวด ระหว่างการประกวดเกิดปัญหาความขัดแย้งระหว่างนางงามสหราชอาณาจักร และออสเตรเลียที่ทะเลาะกันในเวทีจนกองประกวดปลดทั้งคู่แต่เพียง 3 ชั่วโมง หลังจากนั้นกลับมีคำสั่งให้ทั้งสองคนกลับมาแข่งขันต่อเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น สร้างความสับสน และเสียงวิจารณ์จากผู้ชม เสียงสะท้อนจากแฟนนางงาม แฟนนางงามจำนวนมากแสดงความเห็นว่าเวทีนี้ไร้มาตรฐาน และไม่คุ้มค่ากับการส่งตัวแทนไปประกวดหลายคนเรียกร้อง ให้ยุติการสนับสนุนเวทีดังกล่าว เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาและทรัพยากร ผลกระทบที่ตามมา ดราม่าต่อเนื่องของ Miss Planet International ทำให้ความน่าเชื่อถือของเวทีลดลงอย่างมาก แม้ว่าจะมีผู้ชนะที่สร้างชื่อเสียง แต่ข้อครหาก็ยังคงเป็นประเด็นสำคัญที่ถูกพูดถึงในโลกออนไลน์อย่างกว้างขวาง